สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามหนูแล้วครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับ บ่ฮู้สิถืกหรือสิหมานบ่ครับนี่ ไปเบิ่งกันครับ เอาเลย เอาเลย โอ้โห ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ใหญ่ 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 นี่ คักๆ เลย ใหญ่คัก ใหญ่คัก นี่ครับ โอ้ ใหญ่ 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 โอ้ ใหญ่เลยครับนี่ ครับ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ นี่ตัวผู้ครับนี่ แป๊บหนึ่งครับผม